สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตบรรยากาศสถานที่ทำการแสดงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี หกหก วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ บ้านเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องอยู่ที่สนามกูเมืองบัวค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ทั้งหลังเนี่ยคือกูเมืองบัวค่ะพี่น้องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่พี่น้องชาวตำบลเมืองบัวพี่น้องอำเภอเกษตรวิสัยมากราบไหว้บูชาค่ะเป็นกูเป็นเมืองเก่าค่ะพี่น้องกูเมืองเก่ากูเมืองบัวค่ะพี่น้องเอาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศภายในงานค่ะตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มทยอยมาตั้งห้านตั้งเตรียมของขายเราทวนทวนทวนแล้วพี่น้องก็สิแม่นไก่ย่างบ่ค่ะหรือแม่นอีหยัง ปลาหมึกย่างค่ะพี่น้องปลาหมึกย่างเนาะค่ะ อยู่ข้างๆเวทีทำการแสดงนี่สิมีหมึกสดย่างอุ้ยน้ำจิ้มมันตาแซ่บแท้ค่ะพี่น้อง เออมาอุดหนุนเนี่ยเด้อค่ะอยู่ข้างๆเวทีข้างๆมองขายตั๋วนี่เองค่ะพี่น้องค่ะคุณอันนี้อยู่น่ากินหลายแล้วค่ะอ่าเราจะพาพี่น้องมาดูอุ้ยแล้วบางร้านส้มตำพี่น้อง ร้านส้มตำ บัดดีจ้าบัดดีจ้า ร้านส้มตำมีแนวอยู่น่ากินหลายอย่างหลายแนวก๋วยเตี๋ยวอ่าแล้วมาดูบรรยากาศภายในงานค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วันนี้บัตรเท่าไหร่เอ่ยยังไม่ติดนะคะบัตรยังไม่ติด อันนี้คือบรรยากาศภายในงานจ้าพี่น้องเอ็นเอ็นเอ็นทีมงานถึง Channel มาถึงกันแล้วนะคะทีมงานไลฟ์สดถึง Channel นะคะ อืม พุ่นนะคะพี่น้องเวทีเฮาแล้วเหรอตอนนี้สิแล้วแล้วเวทีสิแล้วแล้วค่ะ เวทีจะเสร็จแล้วนะคะวันนี้สนามหญ้าอย่างดีเลยพี่น้องชาวเมืองบัวพี่น้องเกษตรวิสัยพี่น้องสุวรรณภูมิพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านไกลบ้านไกลเมื่อแรกนี่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรทำการแสดงอยู่ที่ สนามกู เมืองบัวนะคะ นี่นี่นี่ค่ะพี่น้อง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง เวทีของเราใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องปีนี้เวทีเพิ่นตั้งแล้วเร็วเร็วเด้อค่ะพี่น้องบ่คือปีไก่นี่ปีไก่นี่ซ่านะมีหยังบุแต่ปีนี้เร็วอีหลีค่ะนี่ข้าวเดียวเสียแล้วแล้วเนี่ยค่ะ ปีนี้ต้องขอยกย่องชมเชยทีมคอนวอยของเฮาทุกแผนกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแผนกไฟ ไม่ว่าจะเป็นแผนกฉากไม่ว่าจะเป็นแผนกเวทีเครื่องเสียงปีนี้เร็วอีหลีค่ะพี่น้องนี่เสียแล้วแล้วเนี่ยค่ะ นี่เสียแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ใกล้จะได้เปิดเพลงแล้วอ่า เครื่องเสียงลำโพงของเราก็ จะเสร็จแล้วนะคะ คุณน่ะ พี่น้องชาวเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลพี่น้องร้อยเอ็ดอย่าลืมเด้อค่ะเด้อเมื่อแลงเด้อค่ะ บ้านเมืองบัวตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อมทีมงานครบทีมแล้วก็น้องอาอายสกุณาพร น้องดนทนาดลและก็ศิลปินทุกๆคนนะคะในวงหมอลำเสียงวิหคมากันครบทีมค่ะพี่น้องจะลืมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะคะเด้อสถานที่กว้างขวางนะคะเป็นสนามหญ้าบ่ไงค่ะบ่มีฝุ่นค่ะพี่น้อง สนามหญ้าอย่างดีเลยค่ะ เป็นสนามหญ้าอย่างดีนะคะสวยงามมากค่ะพี่น้อง เบิ่งเวทีของเฮาสูงใหญ่ตระหง่าน ตั้งเด่นเป็นสง่าเลยนะคะสำหรับเวทีหมอลำเสียงวิหคนะคะ พี่น้อง ปีนี้งามแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ยายไฝว่าเวทีเสียงวิหคนี่บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีงามนะคะนี่ เอาโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนค่ะบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันมื้อแลงค่ะ